อรรถกรย้ำสระว่ายน้ำกกทเสร็จทันใช้ซีเกมแน่นอนค่ะ ภายหลังพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์การแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้นำคณะผู้บริหารลงพื้นที่ ตรวจติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงศูนย์กีฬาทางน้ำ การกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับใช้เป็นสนามแข่งขันกีฬาทางน้ำ ในมหกรรมซีเกมปลายปีนี้ค่ะ จากการตรวจติดตามในครั้งนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่การกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทย ได้รายงานความพร้อมว่า การก่อสร้างและปรับปรุงสระว่ายน้ำ จะแล้วเสร็จตามกำหนดภายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ โดยขณะนี้ค่ะ งานโครงสร้างระบบกรองน้ำและงานประกอบอุปกรณ์ต่างๆ ดำเนินหน้าไปตามแผนค่ะ เพื่อทดสอบความพร้อมของสนามแข่งขันก่อนใช้งานจริง ทางกระทรวงและสมาคมกีฬาทางน้ำ ได้เตรียมจัดการแข่งขันว่ายน้ำมาสเตอร์ชิงแชมป์อาเซียน ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งจะเป็นการทดสอบระบบสระ ระบบเวลา แสง เสียง และการบริหารจัดการโดยรวม ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะ หลังจากนั้นจะเปิดให้ทัพนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย เข้าร่วมแคมป์เก็บตัว ฝึกซ้อมร่วมกัน ณ ศูนย์กีฬาทางน้ำ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เพื่อให้ทีมชาติไทยได้ทำความคุ้นเคยกับสนามซ้อม และแข่งขันจริง ก่อนลงชิงชัยในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ค่ะ นายอรรถกรได้เน้นย้ำว่าการปรับปรุงศูนย์กีฬาทางน้ำแห่งนี้ เป็นภารกิจสำคัญที่ต้องดำเนินการให้ได้ตามมาตรฐาน เพื่อให้ประเทศไทยสามารถจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมได้อย่างสมศักดิ์ศรี และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักกีฬา ผู้ฝึกสอน และประเทศสมาชิกอาเซียนทุกประเทศ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันว่าจะเดินหน้าติดตามเร่งรัดงานในทุกขั้นตอนให้แล้วเสร็จอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เป็นความภูมิใจของประเทศไทยและอาเซียนร่วมกันค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN